จะทำให้เราเชื่อว่ามันก็เป็นมูลเหตุ เป็นแรงจูงใจที่จะทำแต่นี่ เราไปดูย้อนหลังแล้วเนี่ยไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยว่ามีการทะเลาะกันไม่มีเรื่องราวเลยอย่าไปบอกเอาเรื่องสับมะพร้าว มาพูดบอกว่า เรื่องเครื่องสับมะพร้าวมาเป็นประเด็นนะมันไม่มีไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย ไม่ข้องเกี่ยวกันเลยเรื่องสับมะพร้าวคนละเรื่องเลย มีปัญหากับจกนานะโอเคอยู่ แต่เขาไม่ได้มีประเด็นกับขานี้ไงมันคนละเรื่องไหมล่ะ คนละอย่างแต่เขาก็โยงเข้าหากัน ว่าเรื่องสับมะพร้าวหรือเปล่านู่นนี่นั่น มันไม่เกี่ยวกันเลย ขานี้เขาดีกับกันจะตายเขาคือเป็นครอบครัวที่ถูกกันมากอ่ะเอาพูดง่ายๆเขาไม่ได้มีปัญหากันอ่ะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ให้ทำอะไรเขาก็ทำหมด เขาให้ลุงทำอะไรลุงก็ทำให้เขาหมดช่วยเหลือเขา แล้วจะไปสงสัยเขาทำไมถามหน่อย แล้วเอาพูดง่ายๆนะ ตอนที่มีปัญหากันกับคนอื่นทำไมไม่เอามาพูด ทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนอื่นทำไมไม่เอามาพูด ก่อนเรื่องที่จะเกิดอะนะ ทำไมไม่เอามาพูดเอามาพูดสิ ว่ามีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องกับคนนั้นคนนี้กับคนภายนอก เอามาพูดสิ อันนั้นล่ะมันน่าเป็นประเด็นกว่าไหม น่าเป็นประเด็นกว่าเพราะอะไร เอ้าก็มันมีมูลเหตุพอสมควรก็คือคุณทะเลาะเบาะแว้งกัน อ้าวมันก็ใช่ดิอ้าวแล้วมันเป็นมูลเหตุได้ไหมก็ได้แต่ทำไมไม่เอามาสืบเอามาหาข้อมูลล่ะ ทำไมไปว่าลุงว่าใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ถามว่าแกจะไปทำอะไร แล้วยิ่งมันน่าตลกมากก็คือตัวตุ่นบอกว่า ลุงน่ะมีเจตนาดีไม่ได้คิดจะทำอะไรก็คือ มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเขาว่า เขาว่าปรารถนาดีเพราะว่าอะไรลุงเขากล่าวว่าจะพาไปเที่ยวเขาพูดอย่างเงี้ย <laughs> อันเนี้ยถ้าพูดอย่างนี้ตลกเลย FC โคตรตลกเลย คนเราจะพาไปเที่ยวเนี่ยทำไมต้องเดินอ้อมหลัง ไปขโมยมาถูกไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณก็ขับรถไปรับเอาในบ้านเขาเลยสิแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ เดี๋ยวพาไปส่งพระด้วยกันมันก็จบแล้วถูกไหมคุณจะเดินอ้อมหลังไปทำไมไปขโมยมาอย่างนั้นเหรอบอกว่าจะพาไปเที่ยวเหรอมันไม่มีเหตุผลอันควรที่จะเป็นอย่างนั้น ถูกไหม คนเราถ้าบอกว่าจะพาไปเที่ยวต้องไปขโมยเหรอ <laughs> พูดแบบไม่มีเหตุผลนะ ฟังมันไม่ขึ้นนะฟังไม่ขึ้นเหตุผลไม่เพียงพอ ก็เดินตรงๆไปหรือขับรถไปเลยอาบน้ำเสร็จก็ขับรถไปรับเลย เอาไปด้วย มันก็จบไหมล่ะ จำเป็นต้องไปขโมยแล้วก็เดินข้างหลังมาแล้วก็เกิดโมโหกันเขาว่างั้นโมโหผิดใจกัน งอแงเกิดพลั้งมือนู่นเนี่ย ถามว่าถ้าพูดแบบนั้นอ่ะคุณเห็นไหม คุณก็ไม่เห็นแต่คุณก็มโนไปไงว่าจะทำแบบนู้นทำแบบนี้เกิดการแบบนู้นเกิดการพลั้งมือนู่นนั่นคุณพูดไปเองทางนั้นเลยถามว่าคุณเห็นไหมก็ไม่มีใครเห็น แล้วคุณรู้ได้ไงก็คิดไปเอง คิดไปเองเยอะนะเนี่ยเรื่องเนี้ยคิดไปเองเยอะ มันคิดไปแบบไม่ถูกต้องอ่ะ คุณกล่าวหาเขาเนี่ยถามว่าเขามีเวลาที่จะไปทำแบบนั้นไหมไม่มี เอาเวลาไหนไปทำอ่ะ ใช่เขาก็คิดอย่างนั้นแหละเขาก็คิดว่าคงจะสู้อะไรไม่ได้เขาคิดว่าเอาคนนี้เหรอวะ <laughs> เพราะอะไรจุดหลักเริ่มแรกคืออะไร ยังไม่ได้ผลชันสูตรยังไม่มีมา FC ผลชันสูตรยังไม่มีมาบอกว่า ต้องมีคนพามาแน่นอน เขาพูดอย่างนี้เลยต้องมีคนพามาแน่ๆเขาว่างั้นเลย เขาฟันธงเลยนะว่าต้องมีคนพามามาเองไม่ได้ เห็นไหม พอปักหมุดลงไปแบบนั้นแล้วเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์ไปคิดอย่างอื่นได้เลยก็คือต้องหาผู้ร้ายอย่างเดียวหาคนทำอย่างเดียวหาคนพาไปอย่างเดียว นี่ไง แล้วใครล่ะ <laughs> ใครล่ะตอนนี้ก็หากันแต่ละวันละหากันในหมู่บ้าน โดนเค้นโดนสอบกันหมดแหละ เอาไป เซฟเฮาส์นะครับเอาไปหาเอาไป ค้นหากันนู่นนี่นั่นเห็นไหม สรุปสุดท้ายก็ไม่รู้ได้เอาพูดง่ายถ้ามันมีมูลเหตุถ้ามันมีสาเหตุมีอะไรนะ มันจบแค่ประมาณ2 สัปดาห์ก็น่าจะรู้แล้ว FC คงไม่รอให้มาเป็นปีหรอก จบแค่ประมาณ2 สัปดาห์ได้รู้เรื่อง ยังไงก็โดนแน่ๆเพราะอะไร มันต้องทิ้งร่องรอยมีสาเหตุมีข้อมูลมีนู่นมีนั่นมีละเอียดเลยล่ะ เขาจะไม่มีอยู่กันมาเป็นปีหรอก ที่จะจัดการเนี่ย แล้วเป็นปีได้ก็เพราะอะไร ก็เพราะว่าประจักษ์พยาน เนี่ยเรื่องพวกนี้เขาจะเชื่อประจักษ์พยานมากที่สุดแล้วประจักษ์พยานเนี่ยสามารถเชื่อได้ 100% ไหม ไม่ร้อย คำพูดของคน คุณจะปั้นขึ้นมายังไงก็ได้ถูกไหมปั้น พยานขึ้นมาไงก็ได้ความน่าเชื่อถือมันน้อย ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเป็น พยานทางด้านวิทยาศาสตร์หรือ พูดง่าย ก็คือหลักการของวิทยาศาสตร์เท่านั้นใช่ไหม จะไปเชื่อประจักษ์พยานไม่ได้ ต้องเชื่อ แนวทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นมีไหมหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ ก็ ไม่มี มีแค่เส้นผมอย่างเดียวนิติวิทยาศาสตร์ถามว่าทำอะไรได้ไหมไม่ได้ก็คือคุณจะไปค้นเขาเนี่ยต้องผ่านไปเป็นเดือนแล้ว ไปค้นน่ะ ความน่าเชื่อถือมันเลยน้อยไงน้อยมาก แล้วการค้นถามว่าถูกต้อง ตามกฎหมายไหม ถูกต้องไหมไม่ คุณมีหมายไหมไม่มี คุณมาถึงคุณก็ขึงเลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะค้นตรงนี้นะ เขาก็ให้ ถ้าลุงแกหัวหมอหน่อยแกบอกไหนนะหมายจะค้นก็ต้องมีหมายถูกไหม แล้วแกก็ต้องไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยเวลาค้นเขาต้องไปยืนดูด้วยต้องไปดูด้วยว่าคุณได้อะไรไปบ้างคุณทำอะไรบ้างถูกไหม ก็ต้องดูอันนี้แกไปยืนอยู่ข้างนอก อันนี้ตามสบายเลย ต้องถามว่าได้มาโดยชอบไหมล่ะ ได้มาแบบเนี้ย แล้วจะไปอ้างบอกโอ้ยเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาไม่ได้มีประเด็นไม่มีปัญหากันนะเขาจะมากลั่นแกล้งได้ไงคนเรามันไม่แน่ มันไม่แน่นอน FC เพราะการได้มาตรงนั้นเนี่ยมันไม่แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คือ คุณทำด้วยถูกต้องตามกฎกติกาไหมล่ะทำถูกไหมล่ะณตรงนั้น ถูกไหมคุณต้องให้เขาเข้าไปดูด้วย ว่าจริงไหมที่คุณเจอนะแล้วเจอนะมันการันตีอะไรได้บ้าง มันก็ไม่สามารถจะบ่งบอกอะไรได้บ้าง เอาเงี้ยถ้าเป็น หลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ ถ้ามีรอยมือของแกอยู่บนตัว บนตัวกวางน้อยนะมีลายนิ้วมือมีอะไรโอเคเลยอันนั้นเชื่อเลยแอดก็จะเชื่อ เชื่อด้วยเหมือนกัน ว่ามี มันมีลายนิ้วมือมีดีเอ็นเอ มันอยู่กัน ในตัวนะครับแลกเปลี่ยนกันมีร่องรอยนู่นนี่นั่นเอ้าเราก็จะเชื่อ แต่นี่มันก็ไม่มี FC ไม่มีเลยไม่มีใครเห็นไม่มี ร่องรอยนิ้วมือไม่มีอะไรสักอย่างนึงเขาพยายามชันสูตรชันหาเรื่องละก็ไม่มี แล้วคิดว่าจะเชื่อได้ไหมล่ะ ตรงนั้นยังไม่มีนะ แล้วเขาก็บอกระบุชัดเจนนะว่า อาหารไม่มีอาหารตุยเพราะขาดอาหารเห็นไหม มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วถามว่าคนอื่นมีโอกาสเป็นคนอื่นไหมมีโอกาสเป็นคนอื่นมันก็มี มันมีอยู่แล้วนะครับ <coughs> มันน่าเชื่อได้ไหมล่ะ <coughs> เราก็ต้องหาเหตุผลไงว่า คุณมีปัญหากับใคร มันต้องหาตรงนั้น ถูกไหมคุณมีปัญหากับใคร คุณทะเลาะกับใครหรือไม่ เอาคุณพูดง่าย ตัดลุงออกไป แล้วเริ่มไปหาคนอื่นควานหาคนอื่น เห็นไหม คุณต้องไล่สิ ไล่ไทม์ไลน์ไล่ชาวบ้านไล่ให้หมดเลยแล้วมันก็จะมองเห็นภาพมุมกว้างแล้วล่ะ ว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อนล่วงหน้านะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ไหม เห็นไหม มันมีอยู่แล้ว FC คนเรา ในหมู่บ้านน่ะมันไม่มีหรอกไม่มีใครเขาทำคนในหมู่บ้านหรอก FC มันไม่มี นอกจากนอกพื้นที่ คนในพื้นที่เนี่ยมันยากเพราะมันก็ไม่มีมูลเหตุไงไม่มีสาเหตุ ถูกไหมคนเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยถึงจะอาจจะไม่ได้รักใคร่กลมเกลียวกันแต่เขาก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรกันอยู่แล้ว นี่คือตามหลัก ง่ายๆเลยดูง่ายๆแกน่ะ รับกรรมบอกตรงแกรับกรรม นะแกไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าแกไม่ได้ทำ 1,000,000% นะพูดง่ายเพราะว่าแกทำน่ะแกรับไปแล้ว ถ้ารับไปแต่แรกเนี่ย ติดคุกก็ไม่กี่ปี FC ตอนนั้นไม่ได้เจตนาด้วย นะรับตอนแรกตอนนั้นก็ไม่ได้เจตนา ติดคุกก็ไม่กี่ปีเห็นไหม มันก็จบแล้วไง ก็เสียเงินให้เขาไป แต่ถามหน่อยนะถ้าแกไม่ได้ทำเนี่ยแกจะยอมรับไหมล่ะแกเขาก็ไม่ยอมรับไง เขาก็สู้หัวจนฟ้าเขาบอกว่าสู้ยัน ทุกทิศทุกทางนะ แกรู้ว่าสู้แล้วตุยเนี่ยแกก็จะสู้เพราะอะไรแกยืนยันความบริสุทธิ์ของแก ถ้าแกทำแกก็ยอมรับไปแล้วสิ เห็นไหม คนเราเนี่ยปิดบังคนอื่นนะได้แต่ปิดบังตัวเองไม่ได้ FC แอดบอกได้เลยงานเนี้ย ปิดบังตัวเองปิดบังไปเถอะปิดบังคนอื่นที่ไม่ให้รู้ แต่เขาก็รู้เนี่ยถ้ารู้กว่าหนึ่งคนขึ้นไปนั่นคือไม่ใช่ความลับ รู้กว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะ ก็จะไม่ใช่ความลับเลย มันจะเป็น เรื่องราวอะไรที่เปิดเผยขึ้นมา ความลับไม่มีในโลก ใช้ได้ตลอดเวลาใช้ได้เสมอด้วย เดี๋ยวก็ถูกเปิดเห็นไหมเรื่องพวกนี้มันยังเปิดขึ้นมาได้เลยหลังบ้านที่เราไม่เคยรู้แล้วเขาคุยอะไรกันกับ FC ปัจจุบันเรายังรู้เลย เพราะความลับไม่มีในโลก <laughs> แล้วเรื่องนี้เราจะไม่รู้เหรอก็แน่นอน เดี๋ยวมันก็เปิด แต่ถามหน่อยครับ ความระแคะระคายมันก็ต้องมีอยู่แล้ว FC แต่เราไม่ได้มีหลักฐานอะไรแต่ถามว่าเรารู้ไหมก็พอรู้ ว่ามันเกิดมาแบบไหนยังไงแต่ถามเราไม่มีหลักฐานแค่นั้นเองแต่ถ้าเรื่องเล่าเนี่ยมีเยอะ เรื่องเล่ากันมาเนี่ยมีเยอะเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะ ก็ดูเอานะครับ ได้ผลงานได้ประโยชน์ได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะแยะมากมาย พูดง่ายว่า ลงพื้นที่ที่นี่เสียงบประมาณไปเยอะมากงบประมาณมาลงตรงนี้เยอะมาก FC เยอะ ไม่ว่าจะสื่อ ไม่ว่าจะพวกตัวตุ่นนะครับหลายๆนะครับที่ลงมาเนี่ยใช้งบประมาณเยอะมาก เอาเรื่องนี้เพราะว่ามันก็เลยดังไปเลยไง ปั่นจนดังแล้วก็คราวเนี้ย สุดท้ายสรุปนะ บทสุดท้ายอะไรต่างๆนะ สุดท้ายก็ FC นี่แหละ เสีย FC นี่เสียเยอะที่สุด เอาจริงๆ มาเสียในเรื่องครั้งนี้เสียเยอะที่สุด แอดพูดได้เลย มาเสีย ยังไม่รู้ซะแล้วว่า อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะ จะบอกว่าเป็นคนดีไปทั้งหมดก็ไม่มีนะ FC นะ <laughs> เป็นคนดีทั้งหมด อย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้ อย่าคิดว่าเขาดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ไม่ใช่นะ อาจจะไม่ดีอย่างที่คิดก็ได้ เป็นไปได้หมดแหละ FC อย่าไปเชื่อในสายตาตัวเองนะ บางทีก็มองผิดเนี่ย มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็มี เห็นไหม แล้วยังไงล่ะคราวนี้ ความน่าเชื่อถือไง มันไม่มีแล้ว ไม่มีสาเหตุ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อตัวเราเอง แล้วก็จะใช้ดุลพินิจนะครับ วินิจวิเคราะห์เอาว่าอันนี้มันควรหรือไม่ควร อย่าไปเชื่ออะไรมากมายนักนะครับ ให้เชื่อตัวเราเอง แล้วก็ตั้งมั่นนะ ตั้งมั่นให้ดี เอาพูดง่ายๆ อย่าไปหลงคำพูด คำพูดมันอาจจะไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่หรอก เพราะว่าใครก็พูดยังไงก็ได้ เอาพูดยังไงก็ได้ แต่ถามเชื่อถือได้ไหม อย่าไปเชื่อถือ ดูที่การกระทำดีกว่า เอาที่ดูที่การกระทำ มันชัดเจนอยู่แล้ว ถูกไหม ดูที่การกระทำ ชัดเจนไหม ชัดเจนครับ การกระทำเนี่ยมันฟ้องทุกอย่างเลย ทุกรูปแบบเลย ว่าจะเป็นแบบไหน ยังไงนะครับ ยังไงก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผมนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะ มันจะได้เปิดการมองเห็นเนาะ นี่แหละชีวิตนะครับ FC เนาะ ไม่ต้องคิดกันมาก